เป็นครอบครัวที่มักมีโมเมนต์น่ารักอบอุ่นมาให้แฟนๆ ได้ติดตามกันตลอดสำหรับบ้านฉัตรบริรักษ์ที่พี่น้องสนิทกันมากๆสำหรับสามหนุ่มบอยปกรณ์หน่องธนาพัฒน์และน้องสาวคนเล็กของบ้านอย่างน้องวันใหม่ ล่าสุดคุณแม่งามทิพย์ได้โพสต์คลิปโมเมนต์ลูกชายคนโตคือพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์และลูกชายคนรองหน่องธนาที่งอนกันหนุ่มๆบ้านนี้เขางอนกันและง้อกันแบบไหนเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
วันนั้นข้าข้าข้าก็บอกแม่
กัน ไหนไหนไหน
อ๋อไม่อ๋อมันมันไม่เกี่ยวหรอกจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยว
ทำอะไรทำอะไรกัน
ตอนนั้นที่ไปทะเลตอนนั้นที่ไปทะเลครับ
ไหน แล้วไง
งอนกัน งอนกี่วันครับ
ประมาณอุ้ยจริงจริงๆก็หลายวัน
ความจริงหลายวันกลับมามันยังมันมันยังตึงๆอยู่เลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
ขี้เกียจคุย
แต่ตอนนี้เป็นไงครับ
อ่าดีกัน
ดีกันแล้ว
เราดีกันแล้ว
จุบปากจุบปาก
ความจริงแล้วต้องทำอย่างนี้แล้วก็เก็บ
พัดด่ามัน
ถ้าไม่เกี่ยว ถ้าไม่อยู่ ก็ได้บอกไร้สาระ แม่จับ
นอนตาลอยเลย
หน้ามันเหม็นด้วย ปกติหลังกล้องไม่เคยยื่นมือมา แม่น้องมันจะซื้อขนม แม่ห้ามแล้วมันก็ยังบอกว่ามันจะซื้อ อันนั้นชาไม่เกี่ยวแต่ว่าแม่น้องมันจะซื้อขนม แม่ น้องมันจะซื้อขนมแม่
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อเจ็บอ๋ออ๋ออ๋อเจ็บ
ขยิกให้แล้วขยิกให้ แม่แม่สั่งมาแม่บลูทูธโทรจิตมาจิกผมมัน
อ๋ออ๋อเจ็บเจ็บอ๋อ
จิกผมมัน ไม่ต้อง แม่ว่า ไม่ต้อง
はい、一番そのライス早めでお願いします。
ได้
พี่ใหญ่มาก
ได้ช่วย เอาลิ้นหนาเลยป่ะ
งาบ งา
โอ้ยไม่
ถ้าก็ยกเก็บดิ
เดี๋ยวมันไม่
อีกแล้ว มือยาว
อ๋อชุดผักมันไม่มาไม่รอชุดผักกันนั้นจ้ะ